เรื่องหลอนและผลกรรม เรื่องรอยยิ้มที่มองไม่เห็น เขาใช้ชีวิตคนเดียวมาทั้งชีวิต ไม่มีรูปครอบครัว ไม่มีของเล่นเด็ก ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มจากใครสักคน แต่เพื่อนบ้านกลับบอกว่า เขาเคยมีลูกและเมีย แต่เขาจำไม่ได้เลย หรือไม่เคยอยากจำ สายลมยามเช้า พัดเอื่อยต้องม่านหน้าต่างเจ้าคร่ำคร่า ส่งเสียงเสียดสีกันเป็นจังหวะเงียบๆ เป็นเสียงเดียวที่คอยขับกล่อมชายวัยกลางคน ผู้ที่คนในหมู่บ้านมักจะเรียกเขาว่าลุงเดช หรือบางทีก็แค่คนบ้านเงียบ ให้ตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตในแต่ละวัน ในบ้านไม้หลังเก่า ที่ดูเหมือนจะหยุดนิ่งอยู่ในกาลเวลา สีของไม้ที่เคยสดใสเมื่อวันวาน บัดนี้ซีดจางไปตามกาลเวลา และแดดฝนที่โหมกระหน่ำ เช่นเดียวกับความทรงจำในใจของเขาที่ว่างเปล่า ลุงเดชไม่มีญาติพี่น้อง ไม่มีใครมาเยี่ยมเยียน ภาพของครอบครัว ไม่ว่าจะพ่อแม่ พี่น้อง หรือแม้กระทั่งความรักในวัยหนุ่มสาว ล้วนว่างเปล่าในห้วงความคิดของเขา ราวกับว่าเขาเพิ่งถือกำเนิดขึ้นมาในโลกนี้ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา และตลอดชีวิตที่ผ่านมานั้น เขาใช้มันไปกับการหายใจ การกิน การนอน และการเฝ้ามองโลกหมุนไปเท่านั้นเอง กิจวัตรประจำวันของลุงเดชเรียบง่าย และเป็นไปตามลำดับที่เขาจัดสรรไว้ เขามักจะตื่นแต่เช้าตรู่ก่อนที่ไก่จะขันเสียอีก ชงกาแฟดำเข้มข้นกลิ่นหอมกรุ่น นั่งจิบอยู่บนระเบียงไม้ที่ผุกร่อน ผิวไม้ลื่นเพราะถูกฝนสาดเป็นประจำ บางครั้งก็มีเชื้อราขึ้นเกาะเป็นจุดด่างดำ เขาใช้เวลาช่วงเช้ากับการมองดูความเคลื่อนไหวของหมู่บ้าน ที่ดูเหมือนจะตื่นตัวเร็วกว่าเขาเสมอ เสียงรถกระบะขนของที่แล่นผ่าน เสียงตะโกนทักทายกันของชาวบ้านที่กำลังเตรียมตัวไปทำไร่ทำนา หรือเสียงสุนัขเห่าหอนไล่ไก่ สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงพื้นหลังของชีวิตเขา เขาไม่พูดคุยกับใคร เว้นแต่จำเป็นจริงๆ การทักทายของเขาจำกัดอยู่แค่การพยักหน้าเบาๆ หรือยิ้มบางๆ ที่ไม่ค่อยถึงดวงตา คนในหมู่บ้านคุ้นชินกับการใช้ชีวิตแบบนี้ของลุงเดชมานานหลายสิบปี หลายคนคิดว่าเขาคงเป็นคนเก็บตัวมาแต่ไหนแต่ไร บางก็ว่าอาจจะเป็นคนขี้อายจนไม่กล้าเข้าสังคม หรือบางทีก็อาจจะเคยเจอเรื่องราวร้ายๆมา จนไม่อยากสุงสิงกับใครอีกแล้ว หรือบางคนก็มองว่าเขาเป็นชายลึกลับที่ไม่มีใครรู้จักอดีตของเขาได้เลย ชีวิตของลุงเดชดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบและปราศจากสีสันใดๆ เหมือนกับผืนผ้าใบสีขาวที่รอการแต่งแต้ม แต่ก็ไม่เคยถูกเติมเต็ม เขาตื่นขึ้นมา กิน ทำงานเล็กๆน้อยๆรอบบ้าน และนอนหลับไปในความเงียบงัน ความรู้สึกโดดเดี่ยวไม่ได้กัดกินหัวใจเขา เพราะเขาไม่เคยรู้จักความรู้สึกอื่นใดนอกจากนี้ ชีวิตที่ว่างเปล่านี้คือทั้งหมดที่เขารู้จัก และเขาก็ไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย แต่แล้ววันหนึ่งที่สายลมพัดเอื่อยผิดปกติ มีกลิ่นดอกมะลิลอยมาตามลมอย่างชัดเจน ขณะที่ลุงเดชกำลังรดน้ำต้นมะลิหน้าบ้านที่เขาปลูกไว้เองกับมือ ต้นมะลิที่ออกดอกพราวเต็มต้น ส่งกลิ่นหอมอบอวล คุณป้าสมศรีเพื่อนบ้านที่อยู่ถัดไปเพียงไม่กี่หลัง ซึ่งเป็นคนที่ปากตรงกับใจ และไม่เคยเกรงใจใคร ไม่ว่าจะเด็ก ผู้ใหญ่ หรือแม้แต่คนต่างถิ่น ก็เดินเข้ามาหาเขา พร้อมกับใบหน้าฉงไฉ คุณป้าสมศรีเป็นคนเดียวในหมู่บ้านที่กล้าพอจะเข้าใกล้ลุงเดชมากขนาดนี้ ลุงเดช คุณป้าสมศรีเอ่ยทักด้วยน้ำเสียงที่ทำเอาลุงเดชต้องเงยหน้าขึ้นมองจากต้นมะลิ ป้าถามจริงๆเถอะนะ แล้วลูกกับเมียคุณหายไปไหน คำถามนั้นราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจที่ว่างเปล่าของลุงเดช มันไม่ใช่แค่คำถาม แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนที่ปลุกบางสิ่งบางอย่างที่หลับไหลอยู่ภายใน ให้ตื่นขึ้นมาอย่างช้าๆ เขาชะงักมือที่กำลังรดน้ำ ต้นมะลิที่กำลังเบ่งบานพราวด้วยหยดน้ำค้างยามเช้า ดูเหมือนจะหยุดหายใจไปชั่วขณะ ลุงเดชหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงที่แห้งผากจนฟังดูแปลกหู ราวกับเป็นเสียงของคนที่ไม่เคยหัวเราะมานานแสนนาน ป้าสมศรีพูดอะไรครับ ผมไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีลูก เขายังคงยืนยันในสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดชีวิต คำพูดนั้นออกมาจากปากอย่าง คุณป้าสมศรีทำหน้าตกใจยิ่งกว่าเดิม ดวงตาเบิกกว้าง โธ่ลุงเดช ลุงความจำเสื่อมไปแล้วหรือไง นี่ป้ายังจำได้แม่นเลยนะ เมื่อก่อนนะ เมียลุงน่ะ สวยเชียวล่ะ ผิวขาว ผมยาวสลวยลงไปถึงกลางหลังเลยนะ แล้วก็ลูกสาวตัวน้อยๆ ตาโตๆ ชอบวิ่งเล่นอยู่หน้าบ้านนี่แหละ ตอนเย็นๆนะ ป้ายังเห็นพวกเขานั่งคุยกันอยู่บนม่านนั่งหน้าบ้านนี่แหละ บางทีก็อ่านหนังสือให้กันฟัง เสียงหัวเราะของเด็กดังมาถึงบ้านป้าเลยนะ คุณป้าสมศรีพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจในสิ่งที่เห็น เมื่อก่อนบ้านลุงนี่แหละ เป็นบ้านที่มีชีวิตชีวาที่สุดในซอยนี้เลยนะ เรื่องราวของคุณป้าสมศรีไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อลุงเดชเดินไปตลาด ภาพลักษณ์ของเขาที่เป็นคนสันโดษก็ถูกท้าทายด้วยเรื่องเล่าจากคนในหมู่บ้านที่คล้ายคลึงกันราวกับนัดกันมา ลุงทองเจ้าของร้านขายของชำหน้าปากซอยก็เล่าว่า จริงสิ ลุงเดชเคยมีครอบครัวนี่นา เมียแกน่ะ เป็นคนใจดี ยิ้มเก่ง ใครๆก็รัก แล้วลูกสาวก็วิ่งเล่นซนทั่วตลาดนี่แหละ ชอบมาขอซื้อขนม ลุงยังจำรอยยิ้มของเด็กคนนั้นได้เลยนะ เมื่อก่อนแกก็ดูมีความสุขดีนะ แต่จู่ๆก็หายไป ลุงทองเลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อย มองลุงเดชด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสัย หายไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะ ไม่มีใครรู้เลยว่าหายไปไหน บางคนก็ลือกันไปต่างๆ นานา ป้ามาลีแม่ค้าผักที่อยู่แผงข้างๆ ก็เสริมขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความกังวล ใช่เลย หายไปแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยนะ ตั้งแต่วันนั้นลุงเดชก็ดูซึมลงไปเลยนะ ไม่ค่อยพูดจา แล้วก็ดูเหมือนจะลืมทุกอย่างไปเลยจริงๆ ทุกเสียงที่ได้ยิน ทุกสายตาที่มองมาที่เขา ราวกับกำลังบอกว่า สิ่งที่ลุงเดชเชื่อมาตลอดชีวิตนั้น ไม่ใช่ความจริง ความทรงจำที่ว่างเปล่าของเขา เริ่มถูกเติมเต็มด้วยเศษเสี้ยวของเรื่องราวที่คนอื่นเล่าให้ฟัง มันสร้างความสับสนและเป็นคำถามที่หนักอึ้งในใจ ลุงเดชเริ่มมองบ้านตัวเองด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิม ห้องต่างๆที่ว่างเปล่า ผนังที่เคยเป็นที่ติดรูปถ่าย แต่บัดนี้กลับมีเพียงคราบสกปรก หรือแม้แต่สนามหน้าบ้านที่เคยเป็นที่วิ่งเล่นของเด็กๆ เขาก็ไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อนว่า มันดูกว้างขวางเกินไปสำหรับคนอยู่คนเดียว ความรู้สึกประหลาด ผิดหวัง และความเจ็บปวดบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เริ่มก่อตัวขึ้นในส่วนลึกของจิตใจ เขากลับมาที่บ้านพร้อมกับความรู้สึกที่หนักอึ้งในใจ เขาเริ่มค้นหา บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างหลงเหลืออยู่ เขารื้อค้นข้าวของเก่าๆที่กองอยู่ในมุมมืดของห้องเก็บของ ที่เขาไม่เคยแม้แต่เปิดเข้าไปดู ท่ามกลางฝุ่นที่หนาทึบ และกลิ่นอับชื้นที่คลุ้งไปทั่วห้อง ลุงเดชพบกล่องไม้เก่าๆกล่องหนึ่ง ที่ถูกวางทิ้งไว้ใต้ผ้าคลุมเก่าๆ เขาเปิดมันออกอย่างระมัดระวัง หวังว่าจะเจอสิ่งบ่งชี้ถึงครอบครัวที่เขาไม่เคยมี แต่เขากลับไม่พบอะไรเลย ไม่มีรูปถ่าย ไม่มีของใช้ส่วนตัวของใคร ไม่มีของเล่นเด็กสักชิ้น ราวกับว่า ครอบครัวที่คนในหมู่บ้านพูดถึงไม่เคยมีอยู่จริงในบ้านหลังนี้ ความรู้สึกสิ้นหวังเริ่มเข้ามาแทนที่ความหวังเล็กๆที่เริ่มก่อตัวขึ้น ลุงเดชทรุดตัวลงนั่งกับพื้นห้องเก็บของ แสงสลัวจากหน้าต่างเล็กๆส่องเข้ามาให้เห็นเม็ดฝุ่นที่เต้นระบำในอากาศ ความรู้สึกว่างเปล่าเข้าปกคลุมจิตใจอีกครั้ง แต่คราวนี้มันเจ็บปวดกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ค่ำคืนนั้น ลุงเดชไม่ได้นอนหลับอย่างเคย เขานั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างที่มืดมิด ท้องฟ้ายามค่ำมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ใหญ่เข้ามาในห้องนอนที่ดูเปลี่ยวเหงา หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างประหลาด ราวกับกำลังรอคอยอะไรบางอย่าง เขาพยายามนึกย้อนถึงเรื่องราวที่คนอื่นเล่าถึง แต่ก็ไม่มีภาพใดผุดขึ้นมาในความทรงจำเลย มันเหมือนมีกำแพงหนาทึบกั้นเอาไว้ เขาเหนื่อยล้าจากการค้นหา และเหนื่อยใจกับความว่างเปล่าที่ตอบกลับมา เสียงนกฮูกร้องก้องในความเงียบทำให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวของเขายิ่งเด่นชัดขึ้น ลุงเดชรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังยืนอยู่บนหน้าผาแห่งความทรงจำที่พร่าเลือน ลมหนาวพัดโชยมาปะทะร่างที่เหนื่อยล้าของเขา ขณะที่ลุงเดชกำลังจะเดินไปปิดประตูบ้านเพื่อเข้านอน และหวังว่าความง่วงจะพัดพาความสับสนนี้ไปให้พ้นจากใจ เสียงฝีเท้าเล็กๆ เบาๆ ราวกับขนนกระทบพื้นดิน ก็ดังขึ้นจากด้านนอกบ้าน มันเป็นเสียงที่คุ้นเคย อย่างน่าประหลาดใจ หัวใจของลุงเดชเต้นรัวแรงขึ้นอีกครั้ง ด้วยจังหวะที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ราวกับกลองที่ถูกตีอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่เขาจะทันได้หันไปมอง ร่างเล็กๆ ร่างหนึ่งก็วิ่งเข้ามาจากความมืดที่ปกคลุมอยู่หน้าบ้าน โผเข้ากอดเขาแน่นจากด้านหลัง ลุงเดชชะงักงัน ร่างกายแข็งทื่อด้วยความตกใจและประหลาดใจอย่างที่สุด เขายืนนิ่ง ราวกับรูปปั้น ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แม้แต่น้อย เขาไม่เคยถูกกอดแบบนี้มาก่อนในชีวิตนี้ ความรู้สึกอบอุ่นและคุ้นเคยที่เอ่อล้นเข้ามาทำให้เขาสั่นสะท้าน มือเล็กๆ โอบรอบเอวเขาอย่างมั่นคง กลิ่นหอมอ่อนๆ ที่คุ้นเคย แต่นึกไม่ออกว่าคือกลิ่นอะไร ลอยมาประทัดจมูก กลิ่นของความบริสุทธิ์และไร้เดียงสา ที่ทำให้ใจเขาสงบลงอย่างน่าอัศจรรย์ จากนั้นเสียงเด็กผู้หญิงใสๆที่เปี่ยมไปด้วยความเหนื่อยล้าและความคิดถึง ก็กระซิบข้างหูเขาเบาๆ น้ำเสียงของเธอนั้นใสราวกับกระดิ่ง แต่กลับแฝงด้วยความเศร้าและความโหยหาที่ทำให้หัวใจของลุงเดชเจ็บปวด พ่อ กลับบ้านเถอะ หนูรอจนเหนื่อยแล้ว คำว่าพ่อที่ออกจากปากของเด็กน้อยผู้นี้ กระแทกเข้าสู่ห้วงลึกของจิตใจที่ถูกปิดกั้นมานานแสนนาน มันไม่ใช่แค่คำพูดธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นกุญแจที่ไขประตูความทรงจำที่ถูกล็อกไว้ด้วยโซ่ตรวนแห่งความเจ็บปวด ภาพบางอย่างเริ่มฉายชัดขึ้นมาในสมองของลุงเดชทีละน้อย มันเป็นภาพที่ไม่สมบูรณ์ เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของความทรงจำที่แตกสลาย แต่ก็มากพอที่จะทำให้หัวใจของเขาเต้นระรัวอย่างบ้าคลั่ง เลือดสูบฉีดไปทั่วร่างกายที่เคยเย็นชา ทำให้เขารู้สึกถึงชีวิตอีกครั้ง เขาเห็นภาพเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ กำลังวิ่งเล่นอยู่ในสนามหญ้าหน้าบ้านที่เขาเคยคิดว่าว่างเปล่า หัวเราะคิกคักอย่างมีความสุข เสียงหัวเราะสดใสราวกับเสียงกระดิ่งลมที่ดังแว่วมาในความทรงจำ ภาพของหญิงสาวคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้หน้าบ้าน ยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน ดวงตาคูนั้นเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจที่เขาสัมผัสได้ ถึงแม้จะเป็นเพียงภาพเลือนราง แล้วภาพก็เลือนหายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับฝันร้ายที่กำลังจะจบลง และฝันดีที่กำลังจะเริ่มต้น ลุงเดชค่อยๆหันกลับไปมอง ร่างเล็กๆที่กอดเขาอยู่เมื่อครู่ บัดนี้ยืนอยู่ตรงหน้าเขา แสงจันทร์สาดส่องลงมาบนร่างเล็กๆของเธอ ทำให้เห็นรายละเอียดที่ชัดเจนขึ้น เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ สวมชุดกระโปรงสีขาวสะอาดตา ดวงตาโตกลมโต คลอด้วยหยาดน้ำตาแห่งความดีใจ และเหนื่อยล้าจากการรอคอยที่ยาวนาน ใบหน้าซีดเซียว แต่รอยยิ้มที่ปรากฏบนริมฝีปากนั้น ช่างสดใสและคุ้นเคยจนน่าใจหาย ราวกับรอยยิ้มของแสงอาทิตย์ที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตที่มืดมิดของเขา เด็กหญิงมองเขาด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก ความผูกพัน และความปรารถนาอันแรงกล้าที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ลูก ลูกจริงๆหรือนี่ ลุงเดชพึมพำ น้ำเสียงสั่นเครือ หยดน้ำตาที่เขาไม่คิดว่าหลั่งไหลออกมาได้ ก็เอ่อคลอเบ้าตา ความทรงจำที่ถูกปิดกั้นนั้น บัดนี้เหมือนเขื่อนที่พังทลายลง สายน้ำแห่งความทรงจำพรั่งพรูเข้าท่วมท้นจิตใจที่ว่างเปล่าของเขาอย่างรวดเร็วและรุนแรง ความสุข ความเจ็บปวด ความรัก ความคิดถึง ทุกสิ่งทุกอย่างถาโถมเข้ามาพร้อมกัน จนเขารู้สึกเหมือนกำลังจะจมลงไปในห้วงลึกของความรู้สึกที่ซับซ้อนนี้ พ่อ หนูดีใจที่พ่อจำหนูได้ เสียงกระซิบของลูกสาวดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มีเสียงสะอื้นปะปนเล็กน้อย ดวงตาของเธอยังคงจ้องมาที่เขาอย่างไม่กระพริบ ราวกับกลัวว่าเขาจะหายไปอีกครั้ง และในตอนนั้นเอง ลุงเดชก็เริ่มได้ยินเสียงอีกคนในบ้าน เสียงฝีเท้าที่หนักแน่นกว่า แต่เบาบางราวกับเดินบนปุยเมฆ เสียงที่คุ้นเคยและเต็มไปด้วยความอบอุ่น มันเป็นเสียงฝีเท้าของเธอ ผู้หญิงที่เขาเริ่มจะจำได้ ผู้หญิงที่เคยเติมเต็มชีวิตที่ว่างเปล่าของเขาให้สมบูรณ์ ผู้หญิงที่เขาเป็นที่รักของเขา ผู้หญิงที่เขาเคยคิดว่าไม่เคยมีอยู่จริง เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนกระทั่งร่างของหญิงสาวปรากฏขึ้นที่ประตูห้องนั่งเล่นที่เปิดแง้มไว้ เธอเป็นภาพที่ลุงเดชจำได้ดีในส่วนลึกของจิตใจ เธอยืนอยู่ตรงนั้น แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาจากหน้าต่างด้านหลัง ทำให้เธอดูเหมือนภาพวาดที่งดงาม ผมยาวสลวยที่เคยเป็นสีดำขลับ บัดนี้มีสีขาวแซมเล็กน้อย ดวงตาที่เคยเป็นประกายแห่งความรัก บัดนี้เต็มไปด้วยความโหยหาและคิดถึงที่แสดงออกมาอย่างชัดเจน เธอไม่ได้พูดอะไรออกมาเป็นคำพูด เพียงแค่ยิ้มให้เขา ยิ้มที่ลุงเดชจำได้ขึ้นใจ รอยยิ้มที่เคยเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขามีความสุขที่สุดในชีวิต รอยยิ้มนั้นคือจุดสิ้นสุดของความว่างเปล่าในใจเขา มันเป็นรอยยิ้มที่ทำให้ความทรงจำที่กระจัดกระจาย กลับมารวมกันอีกครั้งอย่างสมบูรณ์ ลุงเดชทรุดตัวลงคุกเข่า กอดลูกสาวตัวน้อยแน่น น้ำตาไหลอาบแก้มด้วยความดีใจ และสำนึกผิด ที่เขาหลงลืมสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตไปนานแสนนาน เขากระซิบคำขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อขอโทษ พ่อขอโทษที่พ่อลืมลูกไป กลับมาแล้วเหรอจ๊ะ เสียงของภรรยาพึมพำ น้ำเสียงอ่อนโยน เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ เธอไม่ได้ตำหนิ ไม่ได้โกรธเคือง มีเพียงความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ที่พร้อมจะโอบกอดเขาไว้ เธอก้าวเข้ามาหาเขา ช้าๆ อย่างระมัดระวัง ก่อนจะคุกเข่าลง โอบกอดทั้งพ่อและลูกสาวไว้ในอ้อมแขน การกอดกันแน่นนั้น ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาของครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้ง การกอดที่อบอุ่นและยาวนาน ที่เติมเต็มช่องว่างในใจของลุงเดชให้เต็มเปี่ยม ความเงียบที่เคยปกคลุมบ้านหลังนี้มานานหลายปี บัดนี้ถูกแทนที่ด้วยเสียงสะอื้นไห้แห่งความสุข เสียงหัวเราะเบาๆ ของเด็กน้อยที่กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และเสียงกระซิบแห่งความรักที่ถูกเก็บงำไว้ มันไม่ใช่แค่การกลับมาของความทรงจำ แต่เป็นการกลับมาของชีวิตที่แท้จริงของลุงเดช ค่ำคืนนั้น ดวงจันทร์ยังคงส่องแสงนวลตา บ้านไม้หลังเก่าที่เคยเงียบเหงา บัดนี้กลับอบอุ่นด้วยไอรักที่โหยหามานานแสนนาน ลุงเดชไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร เขาไม่รู้ว่าเขาหลงลืมเรื่องราวเหล่านี้ไปได้อย่างไร และเขาก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไป แต่เขารู้แค่ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกแล้ว และความจริงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ก็ได้กลับคืนมาแล้วอย่างสมบูรณ์ ความทรงจำที่เคยเป็นเหมือนภาพปริศนาที่กระจัดกระจาย บัดนี้ถูกจัดเรียงใหม่เป็นภาพที่สมบูรณ์งดงาม ภาพของครอบครัวที่รอคอยการกลับมาของเขาเสมอ นับจากค่ำคืนนั้น ชีวิตของลุงเดชก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากชายชราผู้โดดเดี่ยวและเงียบขรึม เขากลับเป็นคนที่มีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อ ทุกเช้า เขาจะยิ้มแย้มทักทายคุณป้าสมศรีที่เดินผ่านหน้าบ้าน เขาเริ่มพูดคุยกับลุงทองที่ร้านขายของชำนานขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เขายังช่วยป้ามาลีจัดเรียงผักที่แผงในตลาด และบางครั้งก็เห็นเขานั่งคุยกับชาวบ้านคนอื่นๆ เสียงหัวเราะของลุงเดชที่เคยแห้งผาก บัดนี้กลับเปล่งออกมาอย่างสดใสและจริงใจ ดวงตาที่เคยว่างเปล่า กลับเต็มไปด้วยประกายแห่งความสุขและความหวัง การเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้คนในหมู่บ้านแปลกใจอย่างมาก ทุกคนต่างกระซิบกระซาบกันถึงเรื่องนี้ ลุงเดชแกไปเจออะไรมานะ สงสัยแกได้ครอบครัวกลับคืนมาจริงๆ อย่างที่ป้าสมศรีบอก แกดูเด็กลงไปเป็น 10 ปีเลยนะ พวกเขาพยายามสอดส่องมองเข้าไปในบ้านของลุงเดช หวังจะได้เห็นภรรยาและลูกสาวที่เล่าลือกัน แต่ไม่ว่าจะมองมุมไหน พวกเขาก็ยังคงเห็นเพียงลุงเดชคนเดียวที่อยู่ภายในบ้านหลังนั้น บางครั้ง ชาวบ้านก็เห็นลุงเดชนั่งอยู่บนม่านนั่งหน้าบ้านตัวคนเดียว ยิ้มกับท้องฟ้า หรือบางทีก็พูดพึมพำกับตัวเอง ราวกับกำลังคุยกับใครบางคนที่มองไม่เห็น บางวัน พวกเขาก็เห็นเขาจัดแจงตัดหญ้าในสนามหน้าบ้านอย่างกระตือรือร้น หรือบางทีก็เห็นเขาวางตุ๊กตาเก่าๆ ไว้ที่มุมหนึ่งของระเบียง ราวกับว่ามีเด็กน้อยเพิ่งเล่นทิ้งเอาไว้ ชาวบ้านต่างสับสนและเริ่มตั้งคำถาม ครอบครัวของลุงเดชหายไปไหนกันแน่ หรือว่าสิ่งที่ลุงเดชเห็นเป็นเพียงภาพลวงตาที่แตกสลาย แต่สำหรับลุงเดชแล้ว เขาไม่สนใจคำถามเหล่านั้นอีกต่อไป ในใจของเขาเต็มเปี่ยมด้วยความรัก ความสุข และความทรงจำที่ชัดเจนแจ่มแจ้ง เขาตื่นขึ้นมาทุกเช้าด้วยรอยยิ้ม เขาได้ยินเสียงหัวเราะใสๆของลูกสาววิ่งเล่นรอบบ้าน เขาได้กลิ่นหอมอ่อนๆของภรรยาที่กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัว และทุกค่ำคืน เขาก็ได้นอนหลับไปพร้อมกับความรู้สึกอบอุ่นของครอบครัวที่อยู่เคียงข้าง เขาไม่รู้ว่าคนอื่นเห็นอะไร หรือไม่เห็นอะไร เขาแค่รู้ว่าสำหรับเขาแล้ว ครอบครัวของเขาได้กลับมาแล้ว และนั่นคือความจริงที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขา บ้านไม้หลังเก่าที่เคยเงียบเหงา บัดนี้กลับอบอุ่นด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ที่มีเพียงลุงเดชเท่านั้นที่ได้ยินและสัมผัสได้ หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่ไม่เคยเห็นด้วยตาเปล่า แต่สัมผัสได้ด้วยหัวใจ จบเรื่อง รอยยิ้มที่มองไม่เห็น เรื่องราวของลุงเดชแล้ว อาจเป็นเครื่องเตือนใจว่า บางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าเป็นความจริง อาจไม่ใช่ทั้งหมด บางครั้ง สิ่งที่เราหลงลืมไป อาจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา บางครั้ง ความทรงจำที่เลือนหายไป อาจเพียงแค่ถูกซ่อนไว้ ลึกๆ ภายใต้ความเจ็บปวดหรือกาลเวลา รอวันที่จะมีใครสักคน หรือบางสิ่งบางอย่าง มาปลุกมันให้ตื่นขึ้น และเมื่อวันนั้นมาถึง เราอาจจะพบว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิต อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามาตลอด เพียงแค่เราลืมไปหรือเปล่า ลองมองไปรอบตัวคุณ แล้วคุณอาจจะพบว่า สิ่งที่คุณกำลังตามหา อาจจะอยู่ที่นี่ตลอดมา